สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องนักคนกันอีกแล้วนะครับ หรือช่อง Mmilo2512 นะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับ พวกเรานะครับ จะมาเล่นเกมจำชื่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวฮันจะพิมพ์ให้ที่ชื่อเกมนะ นี่ดูสิตอนนี้ครับ พวกเรานะครับจะมียานนะครับ แล้วพวกเราก็จะมีหุ่นยนต์ด้วย โดยการแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์นะครับ ให้กดปุ่มนี้นะครับ นี่ประกอบหุ่นยนต์ โอ้โห หุ่นยนต์พวกเรามีสนิมเคลอะสนิม โอ้ my god สุดเท่ไปเลย แต่ที่ไม่เท่คือสนิม ว้าว เดี๋ยวพวกเรานะครับ มาจัดการพวกเอเลี่ยนพวกนี้กันเลย นี่ครับก็จะมีท่าต่างๆตรงนี้ด้วยนะ อันนี้เนี่ยกรอบมันเป็นสีแดง อันนี้กรอบมันเป็นสี เนื้อปะ สีส้มๆเนื้อๆครับ ส่วนนี้สีฟ้านะครับ เดี๋ยวลองใช้ท่านี้ก่อนเลย วิ่งหัว ว้าวไปลูกบอล วู้ เอ้าแป๊บเดียวตาย อย่างนี้ก็ได้ละ ดู monster ดิ เลือดน้อยมากเลยทุกคน นี่ชนะแล้วที่จริงนะครับ ถ้าเกิดนะคุณกดไลค์ นะคุณไม่แน่ใจนะครับว่าอันนี้คือกดไลค์เกม ของเกมใน Roblox นะครับ หรือกดไลค์ คลิปใน YouTube นะครับแล้วคุณ ไม่รู้นะ แต่ที่รู้คือแล้วคุณ น่าจะ ไม่ได้หรอก เพราะว่ามันต้องใส่โค้ดนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้โค้ดนะ อันนี้ต้องใช้100 บาทนะครับ เพื่อสุ่ม โอ้ my god อยากได้ตัวนี้ นี่มันกันดั้มชัดๆ เนี่ยทุกคนดูตัวนี้ดิกันดั้มชัดๆ epic เลยระดับ 1% ว้าว เดี๋ยวไปจัดการบอสกันก่อนเลยนะครับ บอสน่าจะเลือดเยอะ แถมน่าจะดอกเงินเยอะนะ สู้ตัวนี้ก่อน สู้ตัวนี้ก่อน อยากสู้ศัตรูตัวใหม่ๆก่อนไปสู้บอส เตรียมตัวก่อน นี่สุดยอด สุดยอด อือฮึ อือฮะอือฮึอือฮึ สู้ไปเลย ชุย เย่ ได้เงินมาแล้ว ตอนนี้เหลือ เงินไม่มีเงินอยู่80นะครับ เดี๋ยวไปสู้ตัวนี้กัน โอเค ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ ก็ จะพูดอะไรดี ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับพวกเราก็จะเก็บเงินไปซื้อ skin ชุดเกราะใหม่นะครับ ซึ่งชุดเกราะใหม่มันก็น่าจะเป็นชุดเกราะอะไรที่น้องคนต้องได้ ซึ่งมันต้องโหดมากแน่ๆ และน้องคนก็อยากได้ชุดเกราะกันดั้มมาก ในเกมเท่านั้นนะ แค่ในเกมนะเพราะว่ามันเท่มากอะ โอ้มี200 บาท ว้าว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  ไปสุ่มไข่ตรงนี้กันก่อนเลยครับ ได้2 ฟองเลยนะเพราะว่าพวกเรามี200นะครับ อันนี้ต้องใช้เพชรนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดถ้าคุณมีเพชรเยอะๆแล้วเดี๋ยวค่อยมาสุ่มกันนะครับ auto ไปได้ แต่ได้อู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 ้กระด้ามเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้2ตัวนี้มาครับ เมื่อกี้นะคุณได้ตัวนี้นะ แล้วคุณก็ได้ตัวนี้มาครับ ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นไง อีโวกันอีโวกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ถึงไม่ถึง โอเคสนใจเลย มาแปลงร่าง <coughs> มา หัวสุดเท่สุดเท่เอ้ยเป็น skin ใหม่ด้วย เป็นท่าอุกกาบาตตกนะครับโอ้โหอุกกาบาตตกอุกกาบาต อุกกาบาตโออะไรเหรอ อุกกาบาตซูนิโออะ มาสู้กับไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ ใช้ท่าอุกกาบาตไปเลยโอ้โห สุดยอดไปเลย เปลี่ยนตัวดีกว่า เปลี่ยนตัวเอาตัวนี้ อ่ะดู อันนี้ก็จะมีตัว ระดับ อันนี้ ระดับ common มั้งอันนี้ uncommon อันนี้ rare อันนี้ epic อะไรหรอ epic โอ้ epic ก็มีเยอะอยู่นะเฮ้ยตัวนี้คล้ายๆกันดั้มตัวนี้น่าจะเหมือนกันดั้มที่สุดนะ สู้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  หุ่นยนต์ตัวใหม่พวกเราเท่อะ นึกว่าสนิมนะเนี่ยที่จริงเป็นสี สุดยอด โอ้ตบมือให้หน่อย มา สู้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 บูสู้สู้สู้ไปเรื่อยๆเพื่อสู้ เพื่อสู้เลยเหรอ ไอตัวนี้มันเลเวล7เลยนะครับ เราเลเวล3นะครับ จะไปสู้ได้ยังไงเราจะสู้ได้นะครับ เพราะดูสิ นี่สู้ได้ ตอนนี้พวกเรามี360 โอ้ my god เดี๋ยวแปลงร่างเป็นตัวนี้ก่อน โอเคโอเคโอเคขอบคุณขอบคุณ โหดูทุกคนดูยานดิอย่างเท่ อ่ะ auto เลย auto เลย เปิด auto มาเปิด ได้ตัวเดิมมันจะ up level ให้นะครับถ้าเกิดเปิดได้ซ้ำไอ้เจ้าตัวไอ้นี่อีกแล้วอ่ะไม่ค่อยอยากได้เลยอยากได้กันดั้ม โหไม่ได้ ไม่ได้ละ เงินหมดอีกแล้วไม่ อ่ะแปลงร่างหน่อยแปลงร่างหน่อย จุ๊งโอ้โห สุดเท่สุดเท่ โหของเพื่อนดูเท่นะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ โหของเรามีดาบด้วยไม่ใช่ดิมือเป็นเคียวหรือเขาเรียกว่าดาบไม่รู้นะ แต่ที่รู้คือตรงนี้นะครับตัวนี้มันมี skin spinner ด้วยอย่าบอกนะว่ามันใช้เคียวหรือเรียกสั้นว่าดาบเนี่ย มาทำเป็น spinner นะครับก็คุณเรียกว่า spinner นะดาวกระจายดิเรียกว่าดาวกระจาย มาสู้ โอ้โห โอ้โหโหสุดยอดนั่นไงว่าแล้ว โอ้บอสเลเวล10เราเลเวล4ว้าว เฮ้ย โซนออกไปใช้เลเวล10ว้าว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  อ่ะ เดี๋ยวบทล็อกโซนใหม่แล้วก็ปิดคลิปกันแล้วนะครับเพราะว่าคลิปนี้มัน7 นาทีแล้วนะ อย่างนาน คิดว่ามันสั้นนะ สั้นตรงไหน รู้สึกเหมือนคนเล่นแค่1 นาทีอะแล้วมันก็กลายเป็น7 นาทีเลยแปลกไหม ใช้ลูกบอล ไฟไป ใช้ลูกบอลไฟใช้ spinner ใช้ลูกบอลน้ำใช่ปะหรือลูกบอลสายฟ้าไม่แน่ใจนะครับ หรือนี้ลูกบอลแสง หรือไอ้พลังนี้คือลูกบอลแสง เลยเรียกกันจัดการบอสต้องตายเร็วๆไม่งั้นพวกเราก็จะไม่ได้ไปสู้กับ คนอื่นเพราะว่าเราไม่มีทางที่จะต่อสู้กับนายได้เพราะว่าเรามี skin แค่ skin นี้กับ skin กับ skin นี้แล้วก็ skin นี้ เข้าใจเปล่า สู้ไปเรื่อยๆนะไม่มีหนทางนะครับว่าจะตายเมื่อไหร่ ตอนนี้ก็ใกล้จะตายแล้วนะทุกคน สู้ไปเรื่อยๆ เอาจริงๆนะหุ่นยนต์ตัวนี้ก็คล้ายๆก็อดซิลล่าเหมือนกันนะเนี่ย คล้ายตรงไหน มันเฮ้ยแต่มันเฮ้ย 1 2 3 4 5 6มันมี6 นิ้ว หมายถึง แขนมันมีสี่ขามันมีสองอ่ะฮะได้เงินมา1,000เปิด auto เลย วู้ว้าว วู้ว้าวว้าวได้ตัวนี้อีกแล้ว เปิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่กันดั้มว้าว Oh my god โอ้ excellent มากตอนนี้ เอ้ยสีฟ้า โหไม่ได้อยากได้ตัวอื่นบ้างสีฟ้าโอ้ตัวเดิมอีกแล้วตัวเดิมอีกแล้ว ดูจากสีไข่นะครับมันจะบอกอยู่นะว่าพวกเราได้ไข่อะไรบ้างครับ ถ้าคุณอยากลอง สีเนื้อดูบ้างมันจะมีปะ นี้มันสีขาว หรือว่ามันต้องเป็นสีเขียวแทน อันนี้สีฟ้านะครับ ก็ไม่น่าจะใช่เอ้ย แล้วมันต้อง อยู่ตรงไหนเนี่ย มันต้องเป็นสีอะไร มันต้องเป็นสีอะไรบอกมาที่ เงินหมดเงินหมด ที่จริงก็อยากได้สีม่วงเหมือนกันนะมันก็ดูเท่ดีนะ เดี๋ยวพวกเรากลายร่าง กลายร่างเป็นกันดั้มสุดเท่ กันดั้มกันดั้มมา อีโบโอ้โห โอ้โหอย่างเท่ เอาแปลงร่างไม่ได้ต้องรอครับ เดี๋ยวรอก่อนนะระหว่างรอก็จะไปซื้อ skin หุ่นยนต์สุด exclusive กันนะครับ และตอนนี้แปลงร่างด้วยนะมา1-0มา แปลงร่างดูสิว่ามันจะเท่ขนาดไหนโอ้ โหมีดาบด้วยโอ้ โห เท่มาก ดาบมีแสงด้วย มีสีฟ้ากับสีส้มสีเหลืองสีเทา สีแดงประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองสู้กับไอตัวนี้ดู อ่ะเอาที่เดียวมันตายแล้วงั้นตัวที่เลื่อนระดับมาตัวนึง อะไรนี่ เอ้านี่ก็ทีเดียวตาย อ่ะ โห อันนี้ใช้ดาบนะครับสุดยอดมาก อ่ะก็ไว้สำหรับคลิปหน้านะครับกลับมาพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย เฮ้ยลืมบอกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดที่ทุกปุ่มที่มีเลยยกเว้นปุ่ม dislike นะครับบ๊ายบาย